เถิบเข้ามาในนิดนึง โอเค ไอนาเอาหัวออกนิดนึงเอ็งถึงหน้านิดนึงเอ็งหันถึงแล้วเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละเออแค่นั้นแหละ นี่หน่อย เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟ
แล้วเรายืดมาข้างหน้าเรายืดมาข้างหน้า
เลิฟแล้วยื่นมาข้างหน้าน่ะยื่นมาสุดเลยสุดมือเออนั่นแหละเออนั่นแหละนู่เฮยนู่เฮย
ขอโอเคได้ขอโอเคได้
แล้วก็นี่หน่อยไอเนี้ย เออเออเออ
ส่วนข้างๆก็ทำเป็นแบบอิจฉาเงี้ย
อิจฉาอิจฉา
ทำอิจฉาสองคนอิจฉา
อิจฉาอิจฉาทำหน้าตาแบบ กูไม่สนอะไรประมาณเนี้ย เออนั่นแหละเออ
นี่นี่นี่
ข้างหน้าอีกเถิบมาหน้าอีกนู่นหน้าเถิบมาข้างหน้าอีกเอออันนี้ก็เถิบมาข้างหน้าอีก
แล้วก็แบบเบะตัว
เบ๊ปากดิ
เอาไปเก็บเห็นเบิงอยู่ บ่ต้องเฮ็ดไปเฮ็ดใจแหมเจ้าน่ะไปเฮ็ดใจ
เออเจ้านั่นแหละใจ
เอาวุ้นเส้นวุ้นเส้นวุ้นเส้นประกบประกบสอรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วุ้นข้างหนึ่งไอ้นู่นหน้าก่อน
เอาวนข้างหนึ่ง
เอาคนละข้าง
เอาดูระดับมืออาชีพเขาจะทำกันนะ
ดูระดับมืออาชีพเขาทำนะ
พี่วุ้นหันมาทางนี้หน่อย
เองหันเองเอาคนนั้นออกด้วย
เอาโยนทีมเลย
เองหันหน้ามานี่นิดหนึ่งวุ้น
เอาแบบ มันใส่เนาะ
เออ วุ้นหันหน้าสรอหันหน้ามานี่เออโอเคตามนั้น
เบะปากใส่กันเอาเนื้อ
เออเบ๊ปากน้ำไอ้นั่นก็หัวใจหัวใจรักกันเออ
อ้าว
นุ่นกับนนมองตากันมองตากัน
เหมาะ
เออ
ขี้เกียจ
ขี้เดียดขี้เดียดทีว่ะ
พ่อไปพ่อยัง
จ๋ามาถ่ายรูปจ๋า
ถ่ายสองคน
จ๋า
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
โอเคหนึ่งสอง
เอ็งยิ้มทำไมคิเรเทอีเปรไอ
โอ้เสียบรรยากาศเลยเนาะสรบอก
ขอ mini heart ครับ
กำลังเก๊ก
เออ
เอาขึ้นข้างบน เออได้แหละ
เรียบร้อยครับ
ได้ละมา
ดีใจน้องเรา
เออนั่นแหละ
เย้
เดี๋ยวผมจะ
น้องยืน
โนนะโนนะ
แล้วก็ตรง
เอา เครื่องนี้ก็จะ
ไม่หันหน้าไป
สลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
ยืนแบบอาร์ตหน่อย
ตายแล้ว
เริ่มหันมาทางนี้ ตรงๆเลยควงไว้เยอะเลย จับพื้นนิดนึง ที่ดัดใจโอเค
เรามาดูเบื้องหลังกันนะครับเบื้องหลังการถ่ายทำครับ
เจ้าของส่ง เป็นเก๊ก
เบื้องหลังการถ่ายทำ
เดี๋ยวกูคอนมาข้าง ไอ้เด็ก
เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบใจเย็นใจเย็น
มา
อยู่ตั้งนานแล้วมาถ่ายแล้ว
ต่อคิวอยู่
ยังไง
เยอะเยอะเบามาตี
หนึ่งสองหนึ่งสอง
จ้า อย่ายิงเขียว
หนึ่งสอง
ยิ้มน้อยๆจ้า มึงงามเจ้าสาว
ทำยังไง
หนึ่งสอง โอเคครับ
เอาเป็นครูเด้อเป็นครูเด้อดึงกันหน่อยเถือกเด้อ
เฮ้ยเอาจมูกขึ้นแน่ดังเลยหูดัง
เดียวบ้าบ้า
เอา พี่สาวแมวเขารู้ทันแล้วพี่
พี่เอาฝั่งนี้ดิ
หมดหมด ลูกสี่เมตรจะมา
นนท์กับพี่นุ่นเดี๋ยวข้างหน้านิดนึงเดี๋ยวข้างหน้าก้าวหนึ่งโอเค หนึ่งสอง
หน่อยน้องมดหน่อยหน่อย
เรียบร้อยครับ
หนึ่งสอง เฮ้ยเจ๊จ๋าพี่น้ำ
สนานนี่ยืนข้างหลังกับเบิร์นกู
ดูอีกแล้ว
เอาคุณพ่อครับคุณพ่อ
โดนอีกแล้ว
โทรศัพท์อะไรกระจอกแท้
นุ่นกับ
มันสมกับราคาหาพัน
โอบเอว
เอากระไทยไม่ได้
ต้องโอบเอวคุณพ่อเลย
มันเป็นแบบนี้
อ่า
ไม่
โอเคหนึ่งสอง
มีเคสไม่เคส
ขอ mini heart ครับ หนึ่งสอง
ยิ้มด้วยไหนคุณนิดล่ะ เออ
แบบนี้มันต้องแข็งไปนั่ง
มันสมกับเครื่องละหาพัน
อยู่ข้างใน
เป็นยัง เอาคือหอนแห้งก่อน
เราอะถ่ายเขาแต่เราแอคเราแบบ
ฮะ เบื้องหลังนะครับเบื้องหลัง
ตีไทยเหรอตี
ยัง เดี๋ยวนะเราถ่ายรูปคู่ก่อน
ไม่ลืมเฮ็ดอะไร แล้วก็ลงไป
โอเค
เออมองหน้ากันด้วย
ครอบครัวที่ไทย
จะบอกว่าเด็กชายได้ไหม
เอาไป
พี่ตีก็ไป
เฮ้ยเก็บได้เงินมา
เรายังไม่มี
ฮะ
เรายังไม่มีลูกคู่
เดี๋ยวถ่าย3ช็อตนะครับก็คือช็อตครอบครัวฝั่งน้องนนท์แล้วก็ครอบครัวฝั่ง พี่นุ่นนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป นะครับ1 2ขอกดไลค์นะครับ1 2 นี่นะครับ1 2โอเคครับ คุณพ่อคุณแม่ครับเดี๋ยวถ่ายครอบครัวใหญ่ มาที่ถ่ายครอบ
รถขึ้นหรือยังพี่ รถขึ้นยัง
ตรงกลาง
รถขึ้นแล้วบอก
ถ่ายรูป
นั่งสองคนนะ นั่งหลังนุ่นกับนุ่นนั่งตรงนี้
โอเค1 2 1 2ขอกดไลค์ครับกดไลค์ครับ1 2ขอไปที่น้ำด้วยครับ1 2โอเคครับเรียบร้อยครับ
เสร็จหรือยัง
เติมน้ำมันกำลัง
กำลังจะเริ่มปฏิบัติการ โอเคโอเค
ยังไม่ทันครับเด็ด
เดี๋ยวผมจะไปส่ง ผมจะไปส่งฝั่งหญ้าฝั่งอะไรก่อน
สตีนะ ไปทางโน่นไปโน่น
ครับ ไม่นานหรอกแป๊บเดียวผมน่ะ ครับ
ขยับมาฝั่งนี้หนึ่งครับ โอเค1 2ขอกดไลค์ครับ mini heart ครับ
นี่ก็จะเป็นเบื้องหลังหวานๆนะครับผม เบื้องหลังความสำเร็จ จับมือกัน เปิดประตูแรกนะครับ ที่จะก้าวมาเป็นครอบครัว ก็จบพิธีไป
เดี๋ยวขยับมาฝั่งนี้หนึ่ง
อย่างราบรื่นแล้วก็
น้องนนท์กับพี่นุ่น
สุด ฟิน in love ไปตามๆกันนะครับ วันนี้ 29 เมษายน
น้องนนท์ควงแขนคุณแม่เลย
64 คบกันมา 9 เดือนนะครับสำหรับพระเอกเมืองช้างหนุ่มนนท์ แล้วก็นางเอกสุดสวยสาวนุ่น
ต่อไปขอกดไลค์นะครับ
เลิกงามยามดีครับ
ขอ mini heart ด้วยครับ
ยินดีกับน้องทั้งสอง
โอเค เรียบร้อยครับ
โน่เดี๋ยวผมเองถ่ายน้ำอู โน้ถ่ายให้น้ำอู เอามาข้างบนเลยเอาพร้อมกันเลย
มันลงบรรยากาศ ถ่ายรูปเดี่ยว
เอาลูกคู่หน่อยลูกคู่หน่อยนนท์ลูกคู่หน่อยนนท์
ไม่ต้องโค้งนะครับ ตรงเลยครับเดี๋ยวมาข้างหน้าเลยครับ โอเคขยับแบ่งออกข้างเลยครับเห็นทุกคนครับ คุณแม่ขยับมาข้างหน้านิดหนึ่งครับ โอเคอันนี้ โอเค
นู่น ตัวไหนไม่ว่างสักตัวเลยหนูนา
พี่นุ่นกับนนท์เดี๋ยวไม่รู้ โอเค
เดียวแห้งอ่ะ
ต้องนะครับหนึ่งสองหนึ่งสอง ขอกดไลค์นะครับ
แม่กดไลค์นะแม่
ยิ้มนะครับ สุดท้ายของ mini heart ครับ mini heart โอเคหนึ่งสอง
ไม่ถูกเนาะ
เรียบร้อยครับ
นี่ถ่ายข้างนอกได้ไหม
ถ่ายตัวนี้ให้มันครบก่อนแล้วค่อยไปถ่ายข้างนอก ถ่ายตรงนี้เนาะ ให้มันครบก่อน
เอาจับไอ้
มันไม่ใช่นมลูก
เดี๋ยวพี่ยังไม่ถ่าย
สวย
เดี๋ยวพี่ยังไม่ถ่าย
พี่ยังไม่ได้ถ่ายไงพี่ก็มาถ่าย ไม่ใช่ไม่ให้พี่ถ่ายบอก
นั่นแหละก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ยังไม่ถ่าย
บางกล้องไปไกล
มามาเอามามามา มามา มามามาบักลามามาเอามา ผัวข่อยเบิดสองเด้อพี่น้อง บ่ต้องขึ้นแล้วว่าเป็นผัวไปเอาไปแล้ว
พี่แคทมาปะครับไม่ได้มานะครับ
ฝั่งนู้นสิเจ้าก็เข้ามา
จังสีด่ะ
สวัสดีครับเสียตีสวัสดีครับผม
ห้าสี่
วันนี้มีไลฟ์สดมาด้วยนะครับนี่
ขอกดไลค์ครับ หนึ่งสอง
นี่เป็นเบื้องหลังนะครับ
โอ้ย
เบื้องหลังความสำเร็จของคู่บ่าวสาวของเราที่เรา
เรียบร้อยครับ
เฝ้าฝันมานานครับ 9 เดือนด้วยกันที่คบกันมา
ครับ
มึงสั่งตายตายถูกแล้ว โอ้พี่อยากถ่ายแล้วผัวโอ้ยหามเล
อ้าวอ้าวใจเย็นใจเย็น
ย
อย่าดึงแห้งแล้วสิลมเด้นั่น
โอเคหนึ่งสอง
อายมันยังขางอยู่แต่คืน
ขอ mini heart ครับ mini heart หนึ่ง
<laughs>
อายยังขางอยู่แต่คืน
กดไลค์ครับ
ทั้งหง ทั้งเบียร์
เรียบร้อยครับ
ง่ายๆก็จะเผา
อ้าว
ไล่ออกให้หมดไล่ออกให้หมด
ขยับมาข้างหน้านิดนึง
พี่นาหายไปไหนวะ
ไม่สีทำทา ไหนขาของยืมขาของแน่
หนึ่งสอง
ยืมขาของแน่
เสียตีไม่ง่วงนอนบอกครับไม่เลยครับ
หนึ่งสอง เช็คค่าตามสไตล์ตัวเองเลยหนึ่งสองหนึ่งสอง
ทำไมไลฟ์สดหลายช่องเลยวะ ของใครนี่
อันนี้นุ่นบันทึกวิดีโอ
อันนั้นถ่ายคลิป
อ๋อ
นุ่นไลฟ์สดนี่ไลฟ์สด
อ๋อ
ผมบันทึก
บอก
ใครให้ไปทำคนเดียวค่ะ
ปิดไลฟ์สดช่องนี้ไหมปิดไหมนุ่น
สวัสดีครับไอตี
ไปอันนั้น
มันร้อนอ่ะ
เสียตีถ่ายแล้วบอกครับถ่ายแล้วครับ
มา
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไปดูช่องนู้นด้วยครับ
เดี๋ยว เขาต้องมีเขาก่อนพี่วุ้นกด slow motion ให้
เสียตินมาไหมครับมาครับผม
พี่เปียวอันนี้
หนึ่งสอง
เอาตัวไหน
ไว้ครับ
เออ
หนึ่งเต็มตัวนะ
กล้องเยอะ
เอาสลับแขนไม่ให้ใครว่าทำ
จริงๆแล้วน่าจะเยอะกว่านี้ครับ
action ขอวะ
100ตัวนี้น่าจะยังน้อยอยู่ถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติเนาะ
อ๋อ
ว่าไงอยากเบิ่งเอื่อยไหม
มีป่ะ
เอื่อยอยากเบิ่งเอื่อย
โอ้ยสวยมาก
มีบางท่านแสดงความคิดเห็นบอกว่า กล้องเยอะจัด
เอออยากเบิ่งเอื่อย
นะครับผมว่ายังน้อยไปด้วยซ้ำ
สวยกล้องสวย
ยังคือดำแต่ว่านี่
ทำยังไงไม่รู้
เอา มุดม่านแล้วบัดนี้เจโบใครบัดนี้เอา
อันนี้
เออ
นั่งนั่งลูกนั่งจังสี่
อุ้มมาอุ้มมา
หายใจไม่ออก
โอ้ ตกแล้วดูด
มาจบสักทีหรอกเลย
ดูดแล้ว
ไม่อยากบอลเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกด
ดูดดูดเอา
นนนนนนเขาอยากได้ท่านี้อ่ะ นนนี่นน เขาอยากได้ท่านี้น่ะแบบนนนั่งใช่ไหมนน แล้วนนก็
เอา
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
เอาจริงๆแล้ว
โอกาสแบบนี้ไม่ได้
ไม่ง่ายไม่ง่ายก็ไม่งั้นก็
จัด
นนนั่งแบบนั่งอย่างนี้ใช่ไหมแบบแล้วนนก็แบบ
ก็เอาคนละช็อต
คนละช็อตไง
คนละช็อตแลกกันแลกกัน
เมื่อกี้ญาติอยู่เยอะทำไม่ได้
เออ ใช่ทำไม่ได้เมื่อกี้ถ้าแบบถ่ายแบบนี้เราถ่ายได้
อันนี้จังหวะ
ไม่ก้มด้วยใกล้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 
เยอะมาก
ใกล้ใกล้เออใกล้ใกล้
มึงเด้อเขาสิอันนี้กันเด้อพี่น้อง
พี่ตีบางกล้อง มันก็เอาประวัติ
เออ
ทำดีๆเขาให้ทำอย่างนี้
แบบทำแบบแบบนั้นแหละ
เอ
ไหว้ไหว้ไปเองไหว้หน้าอกไหว้หน้าอกไหว้หน้าอกพี่ไหว้หน้าอกพี่
อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวค้างไว้
เดี๋ยวมันไม่ได้ตรงกลางขยับนิดนึง
เอาบอ อันนี้ไลฟ์สดแน่เลยเอาไป
จับ
เอามา
ตั้งอยู่สิ นี่ครับถ่ายรูป
ไอติมมาแล้ว
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูป
หนึ่งสองน้องนนท์น้องนนท์หันมามองกล้อง
หันหน้ามานนท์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 หันหน้ามา เอออย่างนั้นแหละ ทำหน้าแบบกูยืนใหญ่อะกูเป็นใหญ่อะ
ตัวนี้
ต่อไปขอมือมาจับที่หัวจับที่หัว
แบบนี้หัว
ไหว้ไหว้
เออโอ้ย
หอมหน้าผากเบ้างน่ะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไปหน้า
อะไร
ไปถ่ายข้างนอกกับพวกพี่นะ
ไปแล้วเสร็จแล้วโอ้เหนื่อยแล้วบ่ได้สาดไปเข้าจับ
เริ่มผมไม่ได้ถ่ายของ
ไปตา เออมาพี่ถ่ายให้พี่หัว
อย่าตกนะ
เออพี่รู้อยู่ว่ามันแพง
ครึ่งแสนนะ
เออ
ครึ่งแสนนะโอ้ใจเย็นใจเย็น
กดใช้บัดนี้ห้ากดใช้
กดตรงนั้นแหละ
เอากดตรงไหน
กดตรงนั้นแหละมีปุ่มไหนกดตรงนั้นแหละตรงนี้อ่ะพี่
ปุ่มไหน ตรงนี้ใช่ไหมโอเค
แนวนอน
แน่นอน
มันมีรูปของเขา
หามึงเอ้ยครั้งแรกในชีวิตเด้อผู้สูเอ้ย
ความจริงอ่ะผมอ่ะควรเปลี่ยนจากค่าจ้างเป็นเงินเดือนนะ
ที่บ้าน
เอาคนเปลี่ยนจากค่าจ้างเป็นเงินเดือน
แค่โฟกัสก่อนค่อยๆชีวิตหนึ่ง
นั่งลงนั่งลงตัวเองนั่งลงน่ะถูกแล้วเมื่อกี้เอาแหวนเอากล่องแหวนมา
แล้วของเขาสิเนาะ
5 4 3 2
เดี๋ยวเด้อ มันจะมีความรู้สึกแบบโฟกัสได้หนึ่งพี่
เพลงถ่ายให้หน่อยดิ
มันจะฟืดเข้าไปหนึ่งแล้วค่อยกดเข้าไปอีก
ถ่ายให้หน่อยแล้ว
พูดปะ
เนี่ยมันจะว่าเนี่ยมันจะเนี่ย ไม่มันจะชืดเนี่ยมันจะโฟกัสก่อน
เออเห็นแล้วแล้ว
กดเข้าไปอีก
โอ้เห็นแล้ว เออสวย
หัวขาด
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
กดเอากดเพลงมาด้วยเหรอ
หัวขาด
เอาไหมเอาไหมเอาไหมหัวหัวพอ
มวย
กดใส่ไปกดออกเลย
ถ่ายให้หน่อย
เอาเพลงไหนถ่ายให้หน่อยอันนี้อันเมื่อกี้นะ
เร็วเร็ว วันเร็ว ขยับไปขยับไป
หนึ่งสอง พี่ติดหน้าพี่อ่ะ
เอาเหรอ
หนึ่งสอง หนึ่งสองหันหน้าทางนี้นิดนึงเบี่ยงหน้าทางนี้นิดนึง
เบียด
น้องนนท์เบี่ยงหน้าทางนี้นิดนึง
หันมาพี่นั่นแหละ
โอเค
เออมาสี่บัตร พี่ที่ไทยเจ้า ไปถ่ายน้ำหนองถ่ายน้ำหนองด้วยแบบนี้เด้อ บอกกับเพลงแม่มก็ลูก
ไป
5 4 3 2
คนนี้ถ่ายตรงกลาง
โอ้ตรงกลางบ่
ตรงกลาง
เออเมนอยู่ไหม5 4 3 2
ไม่ชัด
ไม่ชัด1 2
มาดูก่อน
อยากได้รูปหนึ่งรูปสวยๆที่จะไปเลเซอร์แก้ว
ตากล้อง ก็คิวสุดท้ายครับเพราะว่าถ่ายให้แต่คนอื่นคราวนี้
อันนั้นฉันเพื่อชีพอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้เขาก่อนเขา จะหารูปไปทำไอ้นี้แก้ว เอาแบบ
เอาแต่จะฟ้องร้องนะไม่รอ เนาะ ก็ให้สาวเหมียวนะคะ
รูปไปทำแก้วต้องหอมด้วย
อ้าวทำไมได้กดออกเหรอ ให้สาวเหมียวถ่ายเมื่อกี้ได้กี่นาที
หนึ่งสอง
โอ้สาวเหมียวนี่บ่ได้เรื่องเลยพี่น้องเลย
หนึ่งสอง
หอมดิหอมดิ
ไม่ให้กับไอ้ซื่อๆไหม
หอม
เอามือ
ไอ้
หอม
จับนี่อย่างเงี้ย
ร้อนพี่ร้อนพี่เหงื่อ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะถ่ายรูปนะคะก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกของตัวเองนะคะ
น้องนนท์เอามือจับที่มือกับนุ่น ต่ำลงนิดนึงให้เห็นแหวนนิดนึง ไม่ต่ำมือขึ้นอยู่ที่เดิม จับ
ให้มันเห็นแหวน
นี่จับประมาณนี้
ตอนนี้ช่างภาพก็ไม่ใช่ช่างภาพเลย
นี่แหละ
เป็นทุกอย่าง
หนึ่งสองหนึ่งสอง ต่อไปขอแบบโชว์แหวนหน่อย โอ้เอวผมเราได้ ตรงกลาง ตรงกลางคุยตรงนี้ตรงนี้ โอเคผมเอวก็ตั้ง น้องนนท์จับมือ
นี่นะ
ไม่มือโอบมือข้างนี้ มือนี้จับมือแบบโชว์แหวนขึ้นมานิดนึง
พรีเวดดิ้งนะคะเพื่อนน้องเคยถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะทุกคนน้องก็จะรู้ว่าแบบไหนเป็นแบบไหน
จับแบบประมาณแบบโชว์แหวนอ่ะให้แหวนโดดเด่น ก็ จับประมาณนี้
โชว์แหวนโชว์แหวนหน่อย
หักลงนิดนึง คุณนนท์เอามือตรงนี้มา มันเกรงเลย
แบบนี้
เป็นไรโถมือ
เดี๋ยวผมจับที่บอลจับประมาณนี้ เนี่ยจับประมาณนี้ ให้แบบ
สาธิตให้ดูเลย
อุ้ยเราเคยเป็นแล้วนะเราก็แบบ
นิ้วนี้หักนิดนึง
เออเนาะ
โอเค จับเข้าไป
โอ้ยข่อยละเขินแทนเด้เนาะ
นี่แหละใช่แล้ว มือนี้ยกขึ้นนิดนึง โอเค
ตากล้อง คนสองคนที่เรามึงทำอะไรกูวะเนี่ย
โอเค ประมาณนี้แหละ ให้มันแหวนมันโดดเด่นนิดนึง
เอ๊ะเดี๋ยวทองนนไปไหนควักงัดออกมาโชว์หน่อยดิ เอางัดทองออกมาโชว์เนี่ย
สอง
เออนั่นน่ะโอ้ยเนาะ ลุถ่ายรูป
เขาเอาอ้ายเป็นเสียได้โอ้ย
เอาใส่ไว้ให้บางอย่างดีถ่ายรูปจนมาบ่มีทองเลยโอ้ยเสียดายเด้
โอเคหนึ่งสอง อีกภาพหนึ่งหนึ่งสองขอมองตากันหน่อยมองตากันหน่อยหนึ่งสอง
มองตาแล้วกีตาก้อนบักใหญ่
โอ้ยจะยิงทำไมอ่ะ
ก็ทำดีๆว่ะ
หอม หอมเลยหอมเลย
หอมเลย
ตอนนี้ขอหันมามองกล้องแล้วเอียงหัวเข้าหากัน
เออ
หอมแม่
จ้างน้องได้นะคะติดต่อที่เพจไม่ใช่เพจสิ
หน้าเฟซเลย
หน้าเฟซเลยนะคะอะไรวะ ชื่อหยังวะชื่อเฟซหยังวะ
ทวีศักดิ์
ทะนี่แหละ
ผมจะอำลาช่างภาพแล้ว
โอ้อย่าเลยถ้าเองไปแล้วพี่จะเรียกใช้ใคร
<laughs> ผมมีทีมอยู่
เหรอ
ผมจะทำเวทีแทนแล้ว
ใครใครก็ไม่เหมือนเพลงจริงๆ จริงๆ
ความเคยชิน
เสร็จแล้วปะกินข้าวได้
แล้วก็จบอ๋อยังไม่ได้กินข้าวเช้าเหรอ
ไปไหน
กินแล้วพี่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ไล่สดกับพ่อจบละล่ะ
เดี๋ยวพี่
เนาะ